One News ตรงไปตรงมา
ซึ่งล่าสุดนะครับตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ได้แจ้งเตือนประชาชน สิบ จุดเสี่ยงนะครับเพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกเนื่องจากระยะนี้พบตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งหากพบว่าอยู่ในภาวะต้องสงสัยก็ควรที่จะต้องไปพบแพทย์ให้วินิจฉัยโรคโดยเร็วนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับมีข่าวดีเมื่อนักวิจัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธสามารถคิดค้นชุดตรวจไข้เลือดออกที่รู้ผลได้อย่างรวดเร็วเพื่อที่จะสามารถตรวจรักษาคนไข้ได้อย่างทันท่วงทีติดตามจากคุณธิติยาเกตการครับ
เพียง ห้า นาทีหลังการหยดสารละลายที่สกัดจากเลือดผู้ป่วยที่ได้รับการผสมกับตัวยาเฉพาะเพื่อเพิ่มขยายพันธุกรรมเชื้อไวรัสเดงกีตามด้วยการเติมสาร ดี เอ็น เอ ตรวจจับเชื้อไวรัสเดงกีแบบเฉพาะลงบนแถบวัดไข้เลือดออกปรากฏเป็นแถบสีแดงสองขีดอย่างรวดเร็วหมายถึงผู้ป่วยเป็นผู้ติดเชื้อโรคไข้เลือดออก นี่เป็นหนึ่งในผลงานนักวิจัยไทยจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธที่ใช้เวลากว่า สอง ปีร่วมกันคิดค้นชุดตรวจไข้เลือดออกจากแถบสีได้เป็นครั้งแรกเวลาที่ใช้ในการตรวจตั้งแต่เจาะเลือดไปจนถึงการวินิจฉัยโรคเพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่งผลที่ได้มีความแม่นยำและสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันเวลา
หลังจากการทดสอบแล้วเราก็จะพบว่าถ้ามีการติดเชื้อนะคะ คุณก็จะเห็นเป็นสองแถบนะคะ ในลักษณะนี้ ก็คือตำแหน่ง C กับตำแหน่ง T นะคะ เห็นเป็นสองแถบนะคะ แต่ถ้าไม่มีการติดเชื้อคุณก็จะเห็นแถบที่ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่ง C ค่ะ การแปลผลจะคล้ายๆการแปลผลเกี่ยวกับการทดสอบตั้งครรภ์นะคะ
สำหรับสถานการณ์ไข้เลือดออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบผู้ป่วยทั่วประเทศสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คน มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยังมีแนวโน้มการแพร่กระจายของเชื้อไข้เลือดออกอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธจึงพยายามคิดต่อยอดงานวิจัยให้สามารถตรวจวัดเชื้อไข้เลือดออกแบบแบ่งแยกสายพันธุ์พร้อมกับนำผลงานวิจัยไปใช้จริงในโรงพยาบาลของรัฐเพื่อวินิจฉัยโรคให้กับผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงที
ถ้าหากว่าเราสามารถนำ test kit เหล่านี้ที่ใช้ในการตรวจหาไข้เลือดออกนะครับ ก็จะสามารถช่วยในการวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็ว หากเราวินิจฉัยได้รวดเร็วแล้ว เราก็สามารถช่วยในการรักษาได้ และตัดสินใจในการรักษาได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ก็จะสามารถรักษาชีวิตคนไข้ได้
<laughs> ผลงานวิจัยชิ้นนี้สามารถคว้ารางวัลสิ่งประดิษฐ์ระดับโลกหนึ่งเหรียญทองจากประเทศเกาหลีใต้ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ทั้งระดับประเทศและระดับโลก ปัจจุบันยังไม่ได้ถูกนำมาใช้งาน แต่เตรียมนำไปใช้ในโรงพยาบาล ในสังกัดมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสองแห่ง คือศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และโรงพยาบาลชลประทานจังหวัดปทุมธานี ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ จากนั้นจึงจะขยายไปสู่โรงพยาบาลรัฐต่อไป ทิติยาเกตการ รายงาน
One News ตรงไปตรงมา